เมื่อ Jonah Jameson เป็น spiderman เรื่องราวของเขาเนี่ยมันเริ่มมาจากเขาเนี่ยจะไปทำข่าวเกี่ยวกับงานเปิดตัวทางวิทยาศาสตร์ของดร. Curtconnors ที่ด็อกเตอร์เนี่ยได้ทำเกี่ยวกับการนำสัตว์มาทดลองทางวิทยาศาสตร์ แต่ในระหว่างที่ jonah กำลังคุยกับดร. คอนเนอร์อยู่ เขาก็โดนแมงมุมอาบรังสีกัด ซึ่ง Peter Parker ที่ไปกับเขาก็ได้ถ่ายภาพไว้อย่างชัดเจนเลย และเมื่อ jonah กลับมาถึงบ้าน เขาก็มีอาการแปลกๆกับตัวของเขาเอง พอรู้สึกตัวอีกทีก็กลายเป็นว่าเขาได้ไปไต่เพดานห้องซะแล้ว และเหตุการณ์นี้ Peter Parker ก็มาเห็นเต็มตา เพราะในการทำงาน jonah ไม่เคยไปทำงานสายสักครั้ง วันนี้เนี่ยกลับไปสายเลยต้องมีคนมาตาม เพราะคิดว่า jonah ช็อกคาห้องไปแล้วหรือเปล่า และเขาก็เริ่มการเป็นฮีโร่ของเขา ซึ่งเขาเนี่ยได้ไปสืบคดีหนึ่งมันคือคดีทำให้ลูกชายของเขาเนี่ยเสียชีวิต เป็นเรื่องที่ลูกชายของเขานั่งยานอวกาศออกไปนอกโลก แต่มันกลับเกิดสิ่งที่เหมือนจะเป็นอุบัติเหตุขึ้นทำให้ไม่มีใครรอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นเลย ซึ่งบริษัท Starlocks มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ แต่ไม่มีใครกล้ายุ่ง เพราะไม่มีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิด เมื่อปีเตอร์และ jonah ปิ๊งไอเดียขึ้นมา พวกเขาก็ได้ร่วมมือกันสร้างชุดฮีโร่ขึ้น และ jonah ก็ได้ไปบุกถึงถิ่น Starlocks ลูกน้องบริษัทของ Starlocks เนี่ยทำยังไงก็เอา jonah ไม่ลง jonah เก็บพวกลูกสมุนเรียบ และเขาได้เจอกับคนที่น่าจะเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุ คนนั้นคือ shocker shocker เนี่ยต้องชม jonah เลยว่านายเนี่ยไวมาก แต่ก็ไวไม่เท่าเสียงหรอก แล้ว shocker ก็ได้โชว์อุปกรณ์ของเขา นั่นคือไวโบรช็อค เมื่อ jonah เห็น jonah ก็ขึ้นเลย เพราะ jonah รู้แล้วอะไรทำให้ยานอวกาศของลูกเขาเนี่ยต้องเกิดอุบัติเหตุขึ้น ต้นเหตุมันคือไอ้ shocker เนี่ยแหละ jonah ได้ตัดสายปีเตอร์ที่โทรคุยกับเขาเพื่อไม่ให้ jonah พลั้งมือทำอะไรที่เลวร้ายไป jonah ไม่ฟังปีเตอร์แล้ว เขาได้เข้าไปซัด shocker จนมันกระเด็นออกนอกตึกไปเลย แต่ในระหว่างที่ shocker ตกเนี่ยมีความคิดแวบหนึ่งของ jonah ที่อยากจะปล่อยมันตกตึกไปอย่างนั้น แต่เขาก็ทำไม่ลงเพราะเขาคิดถึงลูก ลูกของเขาต้องได้รับความเป็นธรรม และต้องมีคนรับผิดชอบในเรื่องนี้ เขาได้ช่วย shocker ไม่ให้ตกตึก แต่จับมันห้อยหัวไว้อย่างนั้น และบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันคือความจริง ถ้านายไม่พูดมันออกมาใยที่ใช้ช่วยนายไว้ไม่ให้ตกตึกอยู่เนี่ยมันจะสลายไปใน1ชั่วโมง เพราะงั้นถ้าอยากมีชีวิตก็รีบๆพูดความจริงมาซะ แล้ว jonah ก็ได้ข่าวความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายของเขา แล้วเมืองนี้ก็ได้ฮีโร่คนใหม่ ที่ตอนแรกเนี่ยปีเตอร์เสนอชื่อ spiderman ให้ แต่ jonah ไม่เอา เขาขอใช้ชื่อว่าเฮดไลน์ดีกว่า